วันนี้ก็มาฟังเรื่องบารมีกันต่อไป ก็คงเป็นศีลบารมี วันก่อนพูดมาได้หน่อยเดียวเวลาหมดเฉพาะเรื่องศีล มัวไปเล่าเรื่องของท่านสิริมาเพลินไป แต่ความจริงการปฏิบัติศีลนี่บรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย ถ้าเรามีทานบารมีดีแล้ว ทานบารมีก็เป็นปัจจัยโยงให้ศีลเกิด ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่า คนที่จะให้ทานได้นั้น ก็ได้บอกไว้แล้วว่าต้องมีพรหมวิหารสี่ ความจริงพรหมวิหารสี่นี่เลี้ยงทั้งศีลเลี้ยงทั้งสมาธิเลี้ยงทั้งปัญญา และก็ช่วยกันในการให้ทานกองการกุศล คนที่มีพรหมวิหารสี่อย่างเดียว แต่ก็มั่นคงในพรหมวิหารสี่ ทุกอย่างจะมีหมด ทานบารมีก็เต็ม ศีลบารมีก็เต็ม เนกขมะบารมีก็เต็มปัญญาบารมีก็เต็ม เต็มเพราะอะไรเพราะว่าคนที่มีพรหมวิหารสี่มีอารมณ์จิตเยือกเย็น พรหมวิหารสี่ก็คือหนึ่งมีความรัก รักในคนรักในสัตว์เสมอด้วยตัวเรา ในการที่สองสงสาร เห็นคนและสัตว์มีความสงสารเหมือนกับสงสารตัวเราเอง ข้อที่สามมีจิตอ่อนโยนไม่อิจฉาริษยาใคร เห็นใครได้ดีพอยินดีด้วยและปฏิบัติความดีตามเขา ข้อที่สี่เห็นใครเพลียงพล้ำมีความทุกข์ไม่ซ้ำเติม จิตพร้อมจะช่วยอยู่เสมอถ้ามีโอกาส นี่ลักษณะของพรหมวิหารสี่มีสี่อย่างแบบนี้ ได้บอกมาแล้วว่าคนที่จะให้ทานได้ต้องมีพรหมวิหารสี่ เมื่อพรหมวิหารสี่มีแล้วศีลก็มีได้ เพราะเมตตาความรักก็มีกรุณาความสงสารก็มี จิตอ่อนโยนก็มีอุเบกขาวางเฉยก็มี เฉยเพราะอะไรอย่างสัตว์เดินมา พอที่จะฆ่าได้เราก็ไม่ฆ่าปล่อยไป จัดเป็นอภัยทาน เห็นของพอที่จะขโมยได้เราก็ไม่ขโมยอุเบกขาก็เฉย เห็นคนที่น่ารักพอที่จะยื้อแย่งความรักเขาได้เราก็ไม่ทำเฉย คนพอที่โกหกได้เราก็ไม่โกหกเฉย สุราเมรัย มันล่ออยู่ข้างๆหน้าเราก็ไม่ดื่มเฉย หรือมีความรักที่อย่างหนึ่งฆ่าเขาไม่ได้ทรมานไม่ได้มีความรักที่อย่างหนึ่งคดโกงเขาไม่ได้ขโมยเขาก็ไม่ได้ มันทำไม่ได้ มีความรักที่อย่างหนึ่งแย่งความรักเขาก็ไม่ได้ มีความรักที่อย่างหนึ่งก็โกหกมดเท็จก็ไม่ได้โอ้โหคนรักกันจะโกหกกันยังไง นี่ลักษณะของคนที่มีพรหมวิหารสี่ดีอย่างนี้ ฉะนั้นการรักษาศีล ก็เป็นการรักษาไม่ยาก ถ้ามีพรหมวิหารสี่และศีลไม่ยากเลยอยู่กับตัวแน่นอน ฉะนั้นในวันก่อนๆก็บอกว่าทุกคน ให้ระวังอบายภูมิคือหนึ่งคิดว่าชีวิตจะต้องตายไว้เสมอ แล้วก็ไม่คิดว่าชีวิตจะตายวันพรุ่งนี้ ขอให้คิดว่าอาจจะตายวันนี้ก็ได้ ยึดพระไตรสรณาคมคือพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์เป็นที่ยอมรับนับถือ ปฏิบัติตามคำแนะนำของท่าน แล้วก็มีศีลบริสุทธิ์ตั้งหวังไว้ถึงนิพพาน อันนี้การอบายภูมิได้แน่อย่าลืมนะครับ แต่ศีลนี่ก็มีความจำเป็นต้องรักษาตามแบบฉบับของตัวเองเป็นพระต้องรักษาศีลพระเป็นเณรต้องรักษาศีลเณรเป็นญาติโยมพุทธบริษัททรงศีลห้าบริสุทธิ์ เท่านี้แน่นอนแต่ว่าถ้าขาดกำหนด10อย่างท่านสิริมาเนี่ยขาดกรรมบท10ความจริงท่านก็เป็นคนใจบุญสุนทานแต่ปากเสียไปหน่อย ถือตัวว่าเป็นลูกเศรษฐีแล้วมั้ง เลยต้องลงนรกก็เป็นหญิงแพทย์สยา ฉะนั้นทุกคนถ้าหากให้ทานได้ก็รักษาศีลได้ เอาเฉพาะศีลห้าคือญาติโยมมีเวลาศึกษาน้อยศีลห้าก็มีห้าสิกขาบทตามที่ทราบแล้ว และศีลห้ารายการดียังไง บางคนบอกว่าถ้ารักษาศีลกันหมดโลกจะจน ญาติโยมที่กำลังนั่งฟัง ผลของการรักษาศีลห้าเป็นอย่างนี้ ต้องรักษาตามศีลของตน ศีลห้าข้อที่หนึ่ง ถ้าเราเป็นคนมีเมตตาปราณี จิตใจไม่โหดร้ายเราก็จะมีความสุข ยิ้มแย้มแจ่มใสก็ทุกคนเสมอเมตตาปราณีเขา ช่วยงานเขาเกื้อกูลเขาไปเห็นหน้าใครก็ยกมือไหว้แล้วก็ยิ้มให้ อย่างนี้จิตใจก็สดชื่น ถ้าคนทั้งโลกดีเหมือนกันหมดอย่างนี้โลกจะมีความร่ำรวย เพราะจะเห็นว่าหนึ่งไม่ต้องเตรียมการสงคราม ถ้าไม่มีการรบราฆ่าฟันกันเลยอาวุธสงครามก็ไม่ต้องเตรียม ทหารก็ไม่ต้องมีตำรวจก็ไม่ต้องมี ไม่ต้องมีอะไรทั้งหมดต่างคนต่างอยู่กันแบบสบายๆเพราะไม่มีใครรบกวนกัน อันนี้ประโยชน์ในปัจจุบัน สำหรับประโยชน์ในสัมปรายภพบรรดาญาโยมพุทธบริษัท เพราะขาดศีลห้าข้อที่หนึ่ง เมื่อขาดศีลห้าข้อที่หนึ่งก็ทุกคนก็เห็นแล้ว ว่าลงนรกกันเป็นแถวมีความกระทุกขเวทนาขนาดไหน นี่คนที่ไม่ละเมิดศีลตายไปแล้วมีผลอย่างนี้ จากนรกมาเป็นเปรตจากเปรตเป็นสุรกายจากสุรกายเป็นสัตว์เดรัจฉาน จากสัตว์เดรัจฉานมาเป็นคนอายุสั้นพลันตายบ้างโรคมากบ้าง โรคภัยไข้เจ็บมากบ้างบางคนหนักที่เป็นอัมพาตก็มี นี่เพราะเหตุการณ์ใจร้ายทางนั้นไม่เคารพในศีลข้อที่หนึ่ง ถ้าเคารพในศีลข้อที่หนึ่งเป็นคนสวยมีอายุยืนนาน มีความสุขโรคภัยไข้เจ็บก็เบียดเบียนน้อยบางทีก็ไม่เบียดเบียนเลย เป็นอย่างนี้สำหรับศีลข้อที่สอง ศีลข้อที่สองถ้าเราไม่ลักไม่ขโมยไม่คดไม่โกงกัน ถ้าขโมยไม่มีก็ไม่ต้องมีเรือนจำไม่ต้องมีเจ้าหน้าที่เรือนจำไม่ต้องมีพิพากษาไม่ต้องมีอัยการ ไม่ต้องมีตำรวจไม่ต้องมีผู้ใหญ่บ้านกำนันไม่ต้องมีนายอำเภอไม่ต้องมีผู้ว่าราชการจังหวัดเจ้าหน้าที่ทั้งหมด แล้วงบประมาณในประเทศที่ต้องเสียภาษีก่อนมันก็ไม่ต้องเสีย เพราะเงินทั้งหลายเหล่านั้นเป็นเงินของเราทั้งนั้นที่เราส่งกันเข้าไป แล้วก็มีจุดหนึ่ง ที่เราจะต้องคิดสมมติว่าถ้ามีขโมย บ้านเราก็ต้องทำแข็งแรงทำประตูหน้าต่างแข็งแรงมันสิ้นเปลืองเท่าไหร่ กุญแจก็ต้องหากุญแจใส่ใส่แล้วใส่อีกหลายๆดอกบางบ้านก็มีดอกเดียวบางบ้านก็มีหลายดอก นี่มันก็ต้องสิ้นเปลืองไปมากท่านั้นหากว่าไม่มีการลักไม่มีการขโมยกัน โลกก็จะมีแต่ความสุขคนก็จะมีแต่ความร่ำรวย นี่ผลของการไม่มีการลักไม่มีการปล้นไม่มีการจี้รักษาศีลข้อที่สอง ถ้าละเมิดศีลข้อที่สอง ชาตินี้ก็ไม่มีความสุข ไปไหนก็มีศัตรูรอบข้างพอเราลักเราขโมยเขาเขาเกลียด ดีไม่ดีก็เข้าเรือนจำไป เป็นคนที่ไม่มีความสบายใจ ตายจากชาตินี้ลงนรกแน่ไปเป็นเปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉาน เกิดมาเป็นคนใหม่ไฟไหม้บ้านบ้าง น้ำท่วมให้ของเสียหายบ้างลมพัดบ้านพังเสียบ้าง ถูกขโมยกระโจรปล้นบ้าง ที่เป็นอย่างนี้ขอญาติโยมพุทธบริษัทโปรดทราบว่าเป็นโทษของอทินนาทานในชาติก่อน ความจริงเรื่องนี้พระพุทธเจ้าก็พูดมานานแล้วก็น่าจะเข้าใจ และหากว่าข้อสิ่งข้อที่สามกาเมสุมิจฉาจาร การไปละเมิดสิทธิในคนรักของคนอื่นเราก็ต้องคิดดู ถ้าเขาละเมิดสิทธิในคนรักของเราเราจะมีความรู้สึกยังไง เราไปทำอย่างนั้นเขาจะรักเราไหมเขาก็เกลียด เราก็กลายเป็นคนมีศัตรู การมีศัตรูในจิตไม่มีความสุขต้องระวังภัยเสมอ ถ้าหากว่าไม่มีคนพูดโกหก ความจริงแค่มุสาวาทตัวเดียวไม่พอนะญาติโยม ไม่พูดปดด้วยไม่พูดหยาบด้วย แล้วก็ไม่พูดวาจาให้เขาแตกร้าวกันคือนินทาชาวบ้านด้วยแล้วก็ไม่พูดวาจาที่ไร้ประโยชน์ ถ้าเราไม่พูดอย่างนี้วาจาสี่อย่างไม่มีสำหรับเรา เรามีแต่วาจาตามความเป็นจริงรู้จักเวลาในการพูด มีวาจาอ่อนหวานแทนที่เป็นวาจาจาบ ใช้วาจาเขาสมัครสมานมีความรักกันมีความสามัคคีกันแทนที่แยกให้แตกแยกกัน และวาจาใดที่ไม่เป็นประโยชน์เราไม่พูด ทั้งหมดที่กล่าวมาตั้งแต่ศีลข้อที่1ถึงข้อที่4เป็นตัวมหาเสน่ห์ ถ้าพูดดีอย่างนี้พระพุทธเจ้าบอกว่ามีเสียงเป็นทิพย์ นั่นหมายความเสียงจะแตกกระเจิดกระเจิงเป็นคทะแตกก็ตามเถอะ แต่คนเขาก็ชอบฟัง เขาบอกพูดจริงพูดเพราะพูดดีเขารักกันพูดแต่วาจาที่มีประโยชน์ ไปที่ไหนก็มีแต่คนรัก นี่ข้อสุดท้ายถ้าเราดื่มสุราเมรัยไอ้สุราเมรัยกินแล้วมันอิ่มหรือเปล่า กินแล้วก็ต้องมากินข้าวใหม่ คนดื่มสุราเนี่ยเขาว่าทานอภัยเถอะ ขอพูดตรงไปตรงมา ก็เรียกว่าคนตั้งใจให้ตัวเองเป็นคนบ้า ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะการใดๆที่เรามีความละอายอยู่ในขณะที่ไม่ดื่มสุราเราไม่ทำแต่พอดื่มสุราเข้าไปแล้วมันทำทุกอย่างอย่างที่ชาวบ้านเขาไม่ทำกัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งพูดกันง่ายๆถ้าเราดื่มสุราวันละ10 บาท เดือนหนึ่งเราต้องจ่ายสตางค์300 บาท ปีหนึ่งเกือบจะซื้อทองคำได้1 เส้น ถ้าเงินจำนวนนี้ไปเป็นกับข้าว กินที่บ้านหรือให้ลูกไปโรงเรียนไม่มีประโยชน์มากกว่าหรือ นี่พูดกันอย่างหลวงตาพูด รวมความว่าประโยชน์แห่งการละเมิดศีลไม่มีอะไรดี ซึ่งมีการตรงกันข้ามกับคนที่ไม่ดื่มสุราเมรัยมีแต่คนรักมีแต่คนชอบ รวมความว่าศีลของฆราวาส ของบรรดาญาโยมพุทธบริษัทจงอย่าคิดว่ามันเป็นโทษเล็กน้อย ความจริงทำหน่อยเดียวใหญ่มาก ดูตัวอย่างท่านสิริมา นั่นไม่ได้ละเมิดศีลแต่ละเมิดกรรมบท10ใช้วาจาหยาบ ไปกระทบกระทั่งพระอรหันต์เข้าท่านอาจจะไม่รู้พระอรหันต์ก็ได้ น้ำหมักอันนั้นอาจจะไม่รู้ว่าใครบ้วนก็ได้ เดี๋ยวว่ากล่าวว่าอีหญิงแพทย์สยาคนไหนนะ บ้วนน้ำหมากทำให้ละอองหมากมาเปื้อนผ้าเราเท่านี้ ตายแล้วต้องเป็นโสเภณีกี่ชาติ แต่ในชาติสุดท้ายรู้สึกบุญของท่านก็ดี ฟังเทศน์จากองค์สมเด็จพระจินสีจบเดียวเป็นพระโสดาบัน และว่าก่อนที่เป็นพระโสดาบันก็ต้องย่ำแย่เพราะจากการเป็นโสเภณี นี่แหละบรรดาญาติโยมพุทธบริษัททุกท่านและเพื่อนภิกษุสามเณร เมื่อการบวชเข้ามาในพระพุทธศาสนา อย่าประมาทอย่าทะนงตนว่าดี จำพระบาลีที่พระเจ้าทรงเตือนว่าอัตนาโจทยัตตานัง จงกล่าวโทษโจทย์ความผิดตนเองว่าเสมอ มองดูก่อนจะหลับทบทวนว่าตั้งแต่เช้าตรู่ถึงเวลานี้ เรามีความดีจุดไหนบ้างเราพลาดพลั้งจากความดีจุดไหนบ้าง ตั้งใจว่าวันต่อไปจะไม่ยอมให้พลาดพลั้งอีก แต่ใหม่ๆมันก็จะพลาดไม่ได้แล้วพยายามยับยั้งเรื่อยๆไปในที่สุดอารมณ์ชินมันจะเกิด อารมณ์ชินในศีลานุสติกรรมฐานเรียกว่าผู้ทรงฌานในศีลานุสติกรรมฐานทรงศีลจงทั้งเป็นปกติเราก็มีแต่ความสุข แต่ว่าบรรดาญาติโยมพุทธบริษัทและเพื่อนภิกษุสามเณรที่รัก ศีลานุสติกรรมฐานหรือว่าศีลบารมียังไม่จบเวลาเขาบอกให้พักก็ต้องรอพักแต่เพียงเท่านี้นะขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์ผล จงมีแด่บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนและเพื่อนภิกษุสามเณรที่รักทุกท่านสวัสดี